โอ้ มีเครื่องเสียงด้วยอะ แหมจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอ้เป็นรถไถสายบันเทิงครับ อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับผม วันนี้พามาดูจอห์นเดียร์กันหน่อยครับผม 5040 ใช่เปล่า โอ้เป็นรถไถสายบันเทิงครับ แหมคนขับนี่ไม่เหงาเลยฮะ โอ้เป็นเพลงอันนี้ด้วยกลัวติดลิขสิทธิ์เด้วะ พี่น้อง เป็นจอห์นเดียร์ 5045D นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังปฏิบัติการ โอ้เดี๋ยวเพลง อู้ตอนนี้ก็น่าจะทำสาครับ โดยรถไถ โอ้ถ้าเอารถไถทำสาได้นี่ฝีมือคนขับนี่ไม่ธรรมดานะครับผม แม่สุดยอดเลย คนขับนี่ก็อารมณ์ดีครับ <laughs> โอ้ ถ่ายยาวๆไม่ได้นะครับ ผมกลัวติดเพลงก็ได้กสิทธิ์นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะถ่ายหยุดถ่ายหยุดนะครับ อย่าว่ากันนะทุกคน แต่ก็ เป็นอะไรที่ สุดยอดมาก <laughs> โหไปนะครับโอ้น่าจะเสร็จละทุกคน โอ้เสียงเพลงสุดยอดเร้าใจมาก โอเคครับ ไปแล้ว บอกเลยกระบะยังอาย โอ้นึกว่าจะดันสะที่ไหนได้เขาไถก็ไปแล้วครับ ไป โอเคครับผม เสียงดังมาก